FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องณดามาตามแม่ตุ๋ยพี่น้อง แม่ตุ๋ยฝันเห็นพี่สาวมาบอกเลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าแม่เพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ พอลี่เพิ่นแจกขนมเด็กหน่อยพี่น้องเพิ่นเด็กหน่อย <laughs> เต็มรถอายุอาญะอยู่นะเฮ้ยแต่เด็กหน่อย ส่วนมากจะเป็นอนุบาลเด็กลูกพี่เด็กหน่อยอนุบาลหลาย นะ <laughs> ส่วนมากไม่จะโรงเรียนพวกป.1อนุบาล รีแจกขนมเด็กๆพี่น้องเอ้ย
50
เว้ยพี่น้องเอ้ย
ตอนแต่งงานแม่อายุเท่าใด
ก็สิประมาณ25 24 25
หนูเพื่อนมีนำกัน10คนนะเพื่อนแต่งเกือบเบิด
ห่างคนก็เอาผัวแต่น้อยเนาะ
หึ
ห่างคนก็เอาผัวแต่น้อยที่เอา
10
14มันก็อยู่ม.2เขาจ้ะ
14 15 17ได้ยินข่าวว่าแม่ตุ๋ยฝันงวดที่ผ่านมาเสียดายบ่ได้ตั้งกล้องบ่ได้สัมภาษณ์เลขออกแล้วจั่งรู้ว่าแม่ตุ๋ยฝันจั่งใดค่ะงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาฝันว่าเก็บเงินได้เหรียญ50ตังค์มีแต่เหรียญที่อันเหลืองๆไหม
ย้อนหลังเบิ่งแหน่ เหรียญ
อืม
50สตางค์นะ
สมัยก่อน
สมัยก่อนซุ่มเหรียญ50สตางค์เก็บได้เต็มกระเป๋าจนว่ากระเป๋าย่อนในความฝันเก็บได้หลายล่ะ ว่าเด็กน้อยมันเฮ็ดเหี่ยเลยเก็บเอา
ถูกบ่คะนี่เลข 50
บัดนี้ บ่ได้ซื้อเด้
บ่ซื้อเลข
ซื้อแต่เลขพะเนี่ย
บ่ซื้อแต่เลขสามีเลขเจ้าของบ่ซื้อพี่น้องเอ้ย
ก็ว่าซื้อเอาแต่อันนี้อันนี้ซั่นก็เลยลืมเลย
แม่ตุ๋ยเป็นคนฝันแม่น
แต่เหรียญ 50ตังค์อย่างเดียว 50ตังค์อย่างเดียว
มีงวดนั้นเพิ่นฝันได้ว่าเลขออกแล้ว41หรือ14เนาะมันออก51เนาะแต้มเดียว ถ้ามันบ่มาตรงๆคือมันจะเคลื่อนแต้มงวดนี้ได้ยินข่าวว่าฝันพวกหนูตั้งกล้องอย่างเดียวจักฝันหยังแท้
งวดนี้ก็
จักฝันบ่ฝันเดะนี่ตั้งกล้องแล้ว
ฝัน สั้นๆนะ
แน่ฝันยามใดมีแต่ฝันสั้นๆได้แค่
พันสันๆกระสางนะ ขอให้ได้ตัวเลขแม่แม่ตุ้ย
<laughs> ครึ่งนาทีนี่บ่
ฝันว่าพี่สาวขึ้นมาเทิงหน้าบ้านนี่ล่ะ ขึ้นมาอยู่อั่น หลานเล่นว่าซั่นอยู่ใส่รถนั่นเล่นเด็กน้อยนะ อยู่กลับไปกลับมาอยู่เดินนี่ล่ะ อยู่ไปอยู่มา อยู่ไปอยู่มาเพิ่นเว้าขึ้น ยายตายอายุ63ว่าซั่นว่า
จ้า
แม่นบ่ฮึแม่นอยู่เด้เนาะว่าซั่นเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นตอบเองนั่นนะ
อืมเว้าเองตอบเอง
ก็เลยว่าแม่นอยู่เลยว่า ตอนเราตายก็อยู่63อยู่นี่ ว่าอั่นเว้าแบบนี้ก็สิตีเป็นเลขคือเก่าว่า 63 เออ
เอ้าก็บอกเลขเนาะเพิ่นก็บอกเลขแม่จ้ะ 63
เพิ่นอธิษฐานว่าให้ฝันเป็นตัวบ่ต้องแบบได้ตีว่าซั่นก็เลยฝันเมื่อคืน
อืม จ้ะ
อ๋อก่อนสินอนแม่อธิษฐานว่า
ให้บอกเป็นตัวเลขบ่ต้องบอกเป็นปัญหามันขี้คร้านตีมันตีบ่เป็นจังซี้นะให้บอกเป็นตัวเลขโลด
ให้มาอยากให้โชคให้ลาภให้มาเป็นโตบ่ให้มาเป็นปัญหาตีบ่ถูก
ก็เลยฝัน วันนี้ เพิ่นว่าอายุยายตายอายุ63ปีเนาะว่าซั่นแม่นอยู่เด้เนาะว่าซั่นเพิ่นว่าอยู่หลานไปอยู่ไปอยู่มาเพิ่นสิเว้าขึ้นนะในความฝัน วันนี้ เจ้าของมัน ไปนั่งอาบน้ำอยู่ข้างนะข้างเสาอยู่หน้าบ้าน อาบเพิ่นนั่น อาบเพิ่นบ่นุ่งอีหยังเป็นเปลือยในความฝัน เลยอยากอายว่าซั่น ฝันจั่งซั้น อาบก็เอาอันขวดน้ำโค้กน้ำกินเนาะนี่แหมที่เรากรอกน้ำเอามาเทอาบ
จ้า
แต่ว่าบ่นุ่งอีหยัง
อืม
ก็เลยว่าอั่นบอกพี่สาวคนที่อยู่ร้านเด่น เอาผ้าซิ่นมาให้แหน่ว่าซั่นว่า ยายถอเอาผ้าซิ่นมาให้แหน่เลาซื้อสอน บ่กล้าลุกนะนั่งอันอยู่ข้างๆเสาหม้องนี้
จ้า
เอาผ้าซิ่นมาให้ข้อยแหน่ข้อยบ่กล้าลุกว่าซั่น <laughs> คือฝันจั่งซั้น <laughs> ว่าอั่น มันสิเป็นอิหยัง เลขก็สิมีแต่อั่น
ฟันน้อยๆฟันสั้นๆฟันในตัวเลขพี่น้องหางเดียวตัวเดียวสำหรับคนทุนน้อยพี่น้อง
อายุ 63ก็สิกับอิหยังบ้านเลขที่ที่อยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ
อยู่หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้าน
ว่าเจ้าของอาบน้ำมันสิเป็น <coughs> 41อิหยังมันบ้านเลขที่ก็194นั่นล่ะวะ
อืม
อายุ63ว่าซั่นยายถอนแล้วเว้าขึ้น
อืม
อายุยายตายตั้งแต่63ปีเด้เนาะแล้วว่า
อืม
ฝันน่ะ
บ้านเลขที่หลังนี้มันยังก็194
194เพราะว่าอั่นลูกชายมันว่าอั่นก็เลย มันว่าอั่นฝันว่าเรือนหลังนี้เฮ็ดแล้วงามๆติดฮอดแอร์ว่าซั่นก็
อัน
อืม
เลยว่ามันเข้ามา
นี้แม่ตุ้ยเป็นคนฝัน
อันนั้นฝัน ขึ้นพร้อมกันล่ะ สองเรื่องนี่ฝันต่อกันเลย ฝัน
อืม
63กับว่าฝันว่าได้อาบน้ำอยู่หน้าบ้าน
เราลูกชายฝันว่าจั่งใดแม่
ฝันว่าอั่น ได้อั่น เฮ็ดเรือนใหม่เฮ็ดแล้วพุ่นเด้ว่าซั่นติดฮอดแอร์ฮอดหยังว่าซั่น
อืม
ผู้เมียขึ้นว่ามันแม่นอีหลี
อืม นึกว่าเรื่องจริง
<laughs> ตื่นขึ้นมายามเช้า
อ๋อ
แม่นบ่ค่ะ
ลุกขึ้นมาว่าโอ้ยความฝันเพราะว่าแต่
ว่าติ เฮ็ด
ลูกชายฝันเกี่ยวบ้านบานเลขที่194
อื้ม
มันว่าอั่นเฮ็ดเรือนแล้ว
ตัดเอาหันเด้อพี่น้องสามตัวกันเด้อ
ติดฮอดแอร์ว่าซั่นว่ามันว่า
เอาตัว
อืมฝันดีเนาะ
ฝัน เอาน้ำมาแล้วติสิได้ไปเฮ็ดคือย่อยปอกๆ
ปลูกบ้านใหม่
ฝันสั้นๆอธิษฐานว่าอย่าให้ฝันแบบปัญหาให้ฝันเป็นตัวเลขโลด
จ้า
ว่าจั่งซี้มันสิฝัน
คันสิให้ให้เป็นโต
ก็เลยฝันว่าพี่สาวแล้วอยู่ร้านเล่นอยู่ไปอยู่มาแล้วเว้าขึ้น อายุยาย63เด้เนาะเพิ่นตายแล้วว่า
อืม
บ่ความหมายอั่นเพิ่นเข็นเด็กน้อยยู้ไปยู้มานั่น
อยู่หน้าบ้านหม้องนี้
คันเราตีอีกแบบหนึ่งก็ตี14เดะเนาะ
แม่เด็กหน่อยเนาะ
ผู้หญิงกับเด็กน้อยแหม
ก็ฝันว่าอาบน้ำมา
เด็กน้อยอยู่ข้างหน้าแม่นบ่
ฝันว่าได้อาบน้ำก็เลยบ้านเลขที่ก็มี14อยู่นี่เด้
อืม
91 9194
อืมฝันว่าอาบน้ำแม่ตี14บ่
ก็คิดว่าคันมันตีก็สิ
ไปยิงแม่ก็เลยไปตีเป็นสี่มาจ้ะเด็กหน่อยแป๊บนึงอืม
กับเราอยู่เด็กน้อยเราอยู่เด็กน้อยก็อยู่หน้าบ้านแต่ว่ามันก็เป็นบ้านเลขที่นั่นเนาะมันอยู่ในหั้นนี่
จ้ะ
ใส่รถเข็นใส่รถเข็นยู้ไปยู้มาอยู่หน้าบ้าน
ใส่รถเล่นเด็กน้อยนี่ล่ะใส่แล้วก็อยู่เล่นอยู่แล้วนี่
อืม
ก็เลยคิดว่ามันอยู่หน้าบ้านเรา
แต่ว่าเพิ่นเว้าขึ้นมาเป็นโตคือ 63
นั่น แม่นอันเพิ่นเว้าว่า63
เพิ่นเว้าเป็นโตคือ63แม่ตุ้ยฝันว่าอาบน้ำเพิ่นก็ตี14พี่สาวเข็นเด็กน้อยเข็นรถใส่รถเข็นเข็นโยกไปโยกมานะคะก็ตี14อยู่หน้าบ้านหน้าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเลขที่194สำหรับลูกชายแม่ตุ้ยฝันว่าได้ปลูกบ้านใหม่ติดฮอดแอร์นะคะเป็นเลขบ้าน194นะคะ แม่กับลูกฝันลงในคลิปเดียวกัน นะคะสรุปในคลิปนี้มีทั้งเลขแม่ตุ๋ยมีทั้งเลขลูกชายลูกชายฝันว่าบ้านหลังนี้ปลูกบ้านใหม่นะคะ บ้านเลขที่194แม่ตุ๋ยฝันว่าพี่สาวเพิ่นมา พาหลานน้อยมาเล่นใส่รถโยกไปโยกมาเลื่อนไปเลื่อนมาอยู่หน้าบ้านบ้านเลขที่194เพิ่นก็เว้าเรื่องอายุยาย63 ปีบ่รู้ว่าบอกเลขบ่ แม่ตุ๋ยอาบน้ำเพิ่นก็ตี14นะคะทั้งหมดทั้งมวลมีส่ำนี้ แต่ว่าลูกชายแม่ตุ๋ยนี่จะเป็นคนฝันแม่นแม่นบ่
ฝันงวดที่ว่า51ก็ฝันว่ามีดบาดมือ เลือดเต็มอยู่เดะที่ว่ามันออก51 มัน
อืม ออก 51นานๆที่เพิ่นจะฝันเนาะแต่
จ้ะ
ก็ฝันอยู่เดะแต่ว่า
ว่าเพิ่นฝันแม่น
มันว่าเลขสิออกมันก็สิ
ฝันว่าปลูกบ้านบ้านหลังนี้ปลูกบ้านใหม่
ฝันเลขใส่ ฝันว่าเรือนหลังนี้เฮ็ดใหม่เฮ็ดแบบเฮ็ดอยู่หม้องเก่าล่ะแต่ว่าเฮ็ดแบบเรียบร้อยหมดติดฮอดแอร์
อืมเรียบร้อยแบบว่าให้งานจะได้ติดฮอตแอร์เนาะเนาะ
มันว่าติดฮอดแอร์บัดนี้ในความฝัน
แต่เพิ่นฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์ตอนนั้นก็ออกเนาะลูกชายฝันถ้าฝันเกี่ยวมอไซค์ก็ออก
เว้าเรื่องมอไซค์
ลูกชายสิเป็นคนฝันแม่น
งูสิขึ้นมันออกมา
งูขึ้นรถคันนี้สองเที่ยงวดนี้
ฮะ
งวดนี้งูขึ้นรถคันนี้สองเที่ย
งวดใดงวดใด
ของงวดนี้แหละเนาะ
งูเขียวหรืองูหยัง บ่เลย
งวดนี้ งูเขียวเพิ่นเอาหนังสติ๊กยิงมันอยู่
ที่แรกมันขึ้นบ่แม่นงูเขียวมันขึ้นงู บ่แม่น
ลูกเสือกบ่อิหยัง
งูคืองูพวกด่างแหมันตัวน้อยอยู่
เอองัวงัวงัวดักไอ้งัวอะไรงัวงู
เด้
บอกเรื่องงูนั่งนี่เป็นงูเหรอ งูขึ้นรถก็สิถ่ายลงคลิปอยู่
งัวขึ้นรถ
งูดังแห
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวๆสิถ่าย
งูดังแห
งูขึ้นรถ
งูดังแห
ขึ้นที่แรกตบมือไล่มันให้มันหนี
เพิ่นเอาหนังสติ๊กยิง
มาเบิ่งกันหน่อยก่อนนะ
ไล่หนีแล้ว
เอาคลิปนี้ก่อนคลิปรถอันงูขึ้นรถจังสิเว้า คลิปนี้สรุปว่ามีเลขบ้านกับเลข ฝัน มี14กับ63กับ194นะคะ แม่กับลูกฝันลงในคลิปเดียวกัน นะคะเดี๋ยวจะไปตามเลขงูขึ้นรถให้นะคะ อ้าวขอบคุณแม่ตุ้ยหลายๆให้
จ้ะแล้วนั่นบ่
FC สวัสดีกันนะคะของแม่ตุ้ยนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ